สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวใต้สายเที่ยวนะคะ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะคะสาวใต้สายเที่ยวก็วันนี้พามาทำบุญนะคะทำบุญ ที่มูลนิธินะคะที่มูลนิธินี่เห็นเป็นพระจีนข้างหลังไหมคะ <laughs> พามาทำบุญที่มูลนิธินะคะ วันนี้ มูลนิธิ ท่งเซียเซี่ยงตึ้งนะคะมาทำบริจาคโลงศพนะคะ ไปค่ะไปทำบุญกันนะคะ นี่นะคะเรามาทำบุญกันที่นี่นะคะ ไปค่ะเราไปทำบุญกันนะคะ
100ค่ะ บริจาคเป็นเงินเหรอคะ อะไรนะคะ บริจาคเป็นเงินหรือเปล่าคะ ใช่ใช่ บริจาคเลือดใช่ไหม ใช่ค่ะ ให้เขียนเล่มยาได้เลยน้องแล้วเขียนว่าเลือด
ทำบุญค่ะ
เขียนเล่มยาได้เลยแล้วเขียนเป็นเลือด
เดี๋ยวเขียนชื่อนามสกุลเลยค่ะ
จำนวนเท่าไหร่ก็เป็นเงินสดหรือโอน
เขียนนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขียนชื่อนามสกุลได้เลย
ค่ะ
เป็น400เลยถ้างั้นเลือดแล้วก็โลงศพใช่ไหมคะ อย่างละ400สแกน400ได้เลย
แล้วตรงไหนอีกเอ่ย
เดี๋ยวจำนวนเงินเลยค่ะ
เล่มโอนอยู่ไหน อ๋อ
แล้วก็
เรียบร้อยค่ะ
จ้า
โชคดีค่ะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ เรียบร้อยได้แล้วนะจ้า ไปจ้า ทำบุญเรียบร้อยแล้วรับอันส่วนบุญทุกคนทุกคนด้วยเด้อนะจ๊ะ รอเพื่อนนะคะเดี๋ยวเพื่อนจะมาทำอีกคนหนึ่ง คนมาทำบุญกันเยอะเลยค่ะ จ้าทำบุญเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาไหว้เทพเจ้าจีนกันนะคะ อยู่ติดกันนี่แหละค่ะกับ มูลนิธินะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าสาวใต้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาไหว้เทพเจ้าจีนกันนะคะ ที่มูลนิธินี่เลยนะคะ อยู่แก่ๆกันติดกันเลยนะคะ กับที่เราไปทำบุญโลงศพเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะทุกคนนะคะ สาวใต้จะพาทุกคนมาไหว้เทพเจ้าจีนนะคะ ว่าเขาไหว้กันแบบไหนกี่ดอกธูปกี่ดอกนะคะ จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวใต้สายเที่ยวด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนทุกคนทุก ที่ติดตามนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า